องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นำโดยนายวัฒนาช่างเหล่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมคณะ ลงพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลโนนคอม ตำบลภูผาม่าน และตำบลวังสวาบ รวมกว่า สองร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน ข้อมูลล่าสุดพบว่าได้รับผลกระทบตำบลโนนคอม สองร้อยสามสิบ ครัวเรือน ตำบลภูผาม่าน สิบห้า ครัวเรือน และตำบลวังสวาบ สิบสี่ ครัวเรือน โดยหลายพื้นที่ยังมีฝนตกต่อเนื่องจากอิทธิพลพายุทาจิกิและหนองฟ้าทำให้มวลน้ำจากจังหวัดใกล้เคียงไหลเข้ามาเพิ่ม แม้บางจุดระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วก็ตาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นยืนยันจะไม่ทอดทิ้งประชาชน พร้อมบูรณาการทุกหน่วยงานเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดพื้นที่ปลอดภัยเตรียมอพยพประชาชน หากเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากหรือดินถล่ม รวมถึงจัดตั้งโรงครัวเคลื่อนที่เพื่อดูแลผู้ได้รับผลกระทบ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า